โอเค วันนี้เราอยู่กับวง
Wishdom ค่ะ
แนะนำตัวพร้อมฉายาได้เลย
สวัสดีค่ะ ออนออน Wishdom ค่ะฉายาก็เป็นหมันโถค่ะ
สวัสดีค่ะ เก่งโมมี Wishdom ค่ะ ฉายาก็คือคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะลาลา Wishdom ค่ะฉายาในวงก็คุณพ่อของทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ เค้ก Wishdom นะคะ ฉายายังไม่มีก็รอแฟนๆ มาตั้งให้เค้กอยู่นะ
สวัสดีค่ะ พิมพัฒน์ Wishdom ค่ะ ฉายาก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ รอทุกคนมาตั้งให้อยู่นะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ Wishdom ค่ะ ฉายาของหนูก็คือเป็นลูกสาวของวงค่ะ
สวัสดีค่ะทันตะวัน Wishdom ค่ะฉายาก็คือตัวจี๊ดของวงนะคะ
สวัสดีค่ะ โดนัท Wishdom ค่ะ ฉายาก็น่าจะเป็นคุณพยาบาลของทุกคนนะคะ ให้มาดูแลหัวใจ
โอเค วง Wishdom มีความหมายว่ายังไง ยังไงสิ
สำหรับชื่อวง Wishdom นะคะ เราทำการผสมกันระหว่างคำสองคำคือคำว่า wish ที่แปลว่าความปรารถนา กับคำว่า wisdom ที่แปลว่าความฉลาดค่ะ ซึ่งรวมๆกันออกมาก็จะแปลว่าความปรารถนาแห่งปัญญานั่นเองค่ะ โดย member แต่ละคนนะคะก็จะมีการแสดงความสามารถออกมาผ่านการทำคอนเทนต์ค่ะ ซึ่งเป็นความสามารถที่แบบแต่ละคนสนใจที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
โอเค แล้วแต่ละคนอ่ะมีความสามารถหรือว่างานอดิเรกชอบทำอะไรหรือเปล่า ทีละคนเลย
ของออนนะคะ ถ้าแบบเวลาว่างๆ ก็จะชอบแบบชวนคุณแม่หรือว่าชวนเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ไปถ่ายรูปกันค่ะ ออนก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปนะ แล้วก็มาดูกันได้ที่เพจออน Wishdom นะคะ
ค่ะสำหรับตัวเก่งนะคะ ก็เป็นคุณครูสอนศิลปะสอนเซรามิกนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในศิลปะนะคะ ส่วนมากเก่งก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับศิลปะนะคะ ก็ยังชอบชื่นชอบในภาษาจีนนะคะ ก็มาพูดคุยกับเก่งมุมิได้นะคะ
อ่าในส่วนของลาล่านะคะด้วยความที่ลาล่าเรียนคณะไอทีค่ะ ก็จะคลุกคลีอยู่กับความรู้ด้านไอทีแล้วก็มีงานอดิเรกส่วนตัวก็คือชอบเล่นเกมค่ะ คอนเทนต์ที่นำเสนอก็จะอยู่แค่ สอง อย่างนี้ก็เป็นไอทีกับเกม แต่ว่าก็มีงานอดิเรกอื่นๆด้วยเช่นอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของเค้กนะคะ ว่างๆเนี่ยเค้กจะชอบดูอนิเมะค่ะ แล้วก็การ์ตูน และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการร้องเพลงค่ะ ก็คอนเทนต์ของเค้กนะคะก็จะมี คอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ตูนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการ cover เพลงค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านภาษาค่ะ จะเป็นภาษาถิ่นก็คือภาษาอีสานนั่นเองค่ะ ที่จะสอนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ แล้วก็การออกเสียงต่างๆนะคะ ของภาษา และอีกหนึ่งอย่างเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ เกมแนว MOBA เกมแนวมือถือเนี่ย ก็สามารถมาดูได้ที่แฟนเพจ Cake Wisdom เลยค่ะ
ค่ะสำหรับของพินนะคะ งานอดิเรกก็จะเป็นด้านการเต้นค่ะ แล้วก็อ่าดูหนังฟังเพลงนะคะ ส่วนคอนเทนต์เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับการ cover dance นะคะ แล้วก็มีภาษาเกาหลีเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเอามาฝากให้ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพิมพัฒน์ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเจนนี่นะคะเจนนี่ก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของสื่อบันเทิงต่างๆ ก็จะเป็นคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ ในด้านคอนเทนต์เนี่ยหนูก็จะทำเป็นการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์แนะนำหนังน่าดูต่างๆ รวมถึงมีการแนะนำเพลงด้วยค่ะ ใครที่กำลังหาหนังดูหาเพลงฟังก็มาติดตามได้ที่เพจเจนนี่ Wishdom เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนสำหรับของทันตะวันนะคะ ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้าเครื่องสำอางต่างๆ สัตว์เลี้ยง และมาและมีคอนเทนต์อีกที่สำคัญก็คือกล้องฟิล์มและภาษาญี่ปุ่นค่ะ และงานอดิเรกตอนนี้นะคะ ก็มีการต่อเลโก้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับโดนัทนะคะโดนัทเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นสายล่าคาเฟ่เหมือนโดนัทนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ของโดนัทนะคะ แล้วก็โดนัทเรียนพยาบาลนะคะ ก็จะมีความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทางการพยาบาล แล้วก็จำคำศัพท์เล็กๆน้อยๆให้แฟนคลับด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะ
โอเคข้อสุดท้ายแล้วนะฝากผลงานหน่อยขายของขายของ
ขายของค่ะ
จัดมา
ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเรา Wishdom นะคะ ทั้ง แปด คนก็จะมีเพจเป็นของตัวเองเนาะตามก็คือชื่อ Member แล้วก็ตามด้วย Wishdom เลยนะคะ แล้วก็ติดตามเพจ Official ด้วยนะคะ มีถึง สี่ ช่องทางนั่นเองก็มี Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ ช่องทางเนี้ยมีคอนเทนต์แตกต่างกันเยอะมากนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือซิงเกิลแรกของพวกเราค่ะ ชื่อซิงเกิลว่า
Nice to meet you ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราอะตั้งใจเต็มที่มากกับการซ้อมแล้วเพื่อที่จะทำให้ผลงานของเราออกมาดีนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
ติดตามนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
โอเคยังไงขอบคุณทางวง Wishdom ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าแดงหมดแล้วนะ โอเค
Are you ready?